สวัสดีครับ รายการนี้ก็ยังอยู่นะ <laughs> พรุ่งนี้ผมจะลดความอ้วนนะครับ วันนี้เป็นข้าว กะเพราปลาหมึก ร้านเดิมนั่นแหละนะครับ คลิปนี้ก็จะมีจุดเด่นที่ไปกินพาไปกินนครปฐมนะ นี่เป็น นี่อันนี้เป็นของกินแถวนครปฐมนะครับ มี คนนครปฐมนี่กับอาหารอร่อยนะส้มโอหวานอะไรนะข้าวสารขาวลูกสาวสวยป่ะ <laughs> นะครับ ก็พาไปกินนครปฐมกันนะ ของของนครปฐมของอร่อยเยอะ นะครับ หมูเขาก็นุ่มนะครับ นี่ผักผลไม้เขาเยอะมากเลยเห็นไหม นะครับ ผลไม้เขาเยอะดีนะนครปฐม กล้วยกล้วยเจ้านี้อร่อย กล้วยไฮโซอะไรเนี่ยตรงปั๊ม ปั๊มตรงเอ่อเกือบเกือบนครชัยศรีอะนะครับ นี่ข้าวขาหมูเลย เฮียวัดเนี่ยอร่อยนะ โอ้โหซัดซะ เมื่อก่อนจะเยอะกว่านี้หน่อยนึง <laughs> พอมาช่วงหลังโควิดก็จะน้อยลงนิดนึง <laughs> นะแต่ความความอร่อยเนี่ยยังไม่ลดนะ ความอร่อยยังอร่อยอยู่ แต่ยังก็ยังถือว่าเยอะนะ เนี่ยข้าวขาหมูไข่ไข่เนี่ยสามสิบบาท คากิสามสิบบาทเนี่ยสามห้าเนี่ย อาหารถูกแล้วก็อร่อย ปริมาณลงมานิดนึงนะครับ ก็สั่งเบิ้ลเอา <laughs> อันนี้ก็เป็นอาหารร้านอาหารเดิมนะเฮือนลำพูน แถวสวนผักเรานี่เองนะ มากิน รอบสองแล้วนะครับ นะครับอันนี้ชุดพวกนี้คุ้มมากเลยเนี่ย เอ่อ เนี่ยชุดเนี้ยคุ้มมากชุดรวม ชุดรวมเนี่ยนะครับ แล้วก็มีข้าวข้าวซอยก็อร่อยไม่เผ็ด นะครับ ไม่เผ็ดแล้วพริกหนุ่มอร่อย อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย อันนี้ก็อร่อยอันนี้เหมือนหวานเหมือนขนม นะ นะครับ แต่ก็ร้อยหนึ่งนะ <laughs> ก็แอบแพงอยู่นะครับ แต่ก็คงหากินที่ไหนไม่ได้นะในเมืองกรุงเทพไม่มีนะ เนี่ยอย่างเงี้ยอร่อยอย่างเงี้ยอันนี้ร้อยกว่าบาทร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่สิบห้าสิบบาท แต่ว่ามีครบเลยนี่แหนมแหนม สี่สิบบาท แหนมเขาอร่อยครับแหนมแหนมเขาอร่อยมาก นะ แหนมเขาอร่อยดี เปรี้ยวๆนิ่มๆ พูดแล้วน้ำลายไหล <laughs> นะครับ นะก็ไปลองกันดู อันนี้ก็มาตรงร้านแถวพระรามห้ากันบ้างนะ บุญแซบเดอร์นะ นะครับ ตรงแถวแถวพระรามห้า หาพิกัดในเน็ตเอานะ ก็เป็นอาหารแบบ แนวอีสานนั่นแหละนะครับ แนวอีสานแนวเหนือนะครับ อันนี้เป็นข้าวผัด นะครับ ก็จะออกเผ็ดนิดๆ อร่อยดี แปลกๆดี อันนี้ก็ เอ่อ อะไรนะ นั่นแหละ เปรี้ยว เปรี้ยวปี๊ดเลยนะครับ เปรี้ยวปี๊ดเลย อร่อยดีนะครับ ก็อาหารไม่แพง ไม่แพง ห้องแอร์ด้วย นะครับ ก็คุ้มดี นะครับ อันนี้ อันนี้ อันนี้สั่งจาก สั่งจาก ไลน์แมน นะครับ ร้านแถวพระรามห้าเหมือนกัน โอ้ย มันเป็นบรรยากาศร้านเขานะ สวย ร้านเขาสวยดีนะ มีน้ำส้มด้วย น้ำส้มก็สี่สิบบาทมั้ง เดี๋ยวว่างจะไปกินอีก บรรยากาศดีครับ มีแอร์ มีเออดี ราคาไม่แพงกลางๆ อันนี้ก็เป็นข้าวผัดร้านไหนเนี่ย เหมือนจะร้านยกครกนะครับ อันนี้ก็ร้านร้านร้านเดิมที่อยู่ในปั๊มปตทตรงกาญจนานะ นะครับ ไข่ตุ๋นก็อะไรดีนะ อร่อยดีเหมือนกัน ตัดกลับมาร้านตรงสวนผักอีกแล้ว <laughs> สเต็กญี่ปุ่นนะครับ มีข้าวแต่สั่งข้าวกิน นะครับ ร้านสเต็กญี่ปุ่นสั่งข้าวกินนะ กลับไปกลับมาหลายร้านเลยนะ อันนี้ก็ตรง เอ่อ ยกครก ยกครกนะครับ ยกครก นะครับ อันนี้ก็เป็นร้านข้าวต้มสามบาท นะครับ ข้าวต้มสามบาทแต่แอบแพง กับข้าวแอบแพงอยู่ <laughs> กับข้าวแอบแพงอยู่ นะครับ แต่ร้านข้าวต้มมันน้อยนะแถวเนี้ย นะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อ เป็นหม้อไฟ ต้มยำรวม นะครับ ก็อร่อยดีนะ แต่เขาก็ทำรสชาติโอเค นะครับ นี้กลับมาตรงร้าน อาหารเกาหลีแถว อาหารญี่ปุ่นแถวนี้แหละ สวนผัก นะครับ ประมาณแถวแถวสวนผักยี่สิบเจ็ดทับหนึ่งอะนะครับ ก็มีหลายอย่างนะ ร้าน มีเกี๊ยวซ่า มีไก่ ทอดญี่ปุ่นนะครับ มีราเมง อันนี้น่าจะเคย เอ๊ะ ร้านนี้เคยถ่ายไปยังยังนะ รู้สึกยังไม่ได้ถ่าย รสชาติโอเคนะ ราคาแบบหกเจ็ดสิบ หกสิบบาทเนี้ย นะ มันก็กิน หายากหาที่กินยากนะครับส่วนใหญ่ก็ในห้างในห้างเป็นร้อยนะ อันนี้ก็อยู่หน้าหน้าหน้าบ้านเลย นะครับ อันนี้ก็ตัดกลับมาที่ ร้านตรงปตทอีกแล้ว นะครับ ก็มากินบ่อย นะกับข้าวเขาอร่อยดี